สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถดันดินนะฮะล้อเหล็กนะครับผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถดันดินนะครับของยี่ห้อ KOMATSU นะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยเป็น KOMATSU รุ่นนะฮะ WF 450T-1 นั่นเองนะครับนะฮะเป็นรถดันดินนะฮะสเปคล้อเหล็กแบบนี้เลยเรียกว่าเขาเรียกว่าถ้าเกิดศัพท์บ้านเราเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นตัวตีนแกะนะครับลูกค้าครับเป็นรถดันดินตีนแกะนะครับนี่นะฮะ ท่านใดที่มีงานปรับที่ถมดินนะฮะโรงงานรีไซเคิลโรงขยะนะฮะบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับพร้อมลุยพร้อมใช้งานนะครับนี่นะฮะรถดันดินล้อเหล็กนะครับสวยๆหล่อๆนะครับคันนี้นะครับนี่ใบมีดสวยนะครับรอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่มีนะลูกค้าครับนี่เป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เลยนะครับWF450-1 นะครับซึ่งพวกสเปคนะฮะอะไรเครื่องยนต์นะฮะอะไรต่างๆของเขาเนี่ยก็คือจะเทียบเท่ากับตัวKOMATSU WA 450 รุ่น1เลยนะครับเทียบเท่ากับรถตัก WA 450 รุ่น1เลยนะครับเครื่องเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับลูกค้าครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะลูกค้าเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบและก็รหัสเครื่องของเขานะฮะเขาก็จะใช้งานเป็น KOMATSU 6D 125 นั่นเองตัวนี้นะครับนี่นะฮะ สวยๆงามๆนะครับ นี่ นะฮะ อันนี้สภาพฝั่งหัวฉีดนะครับแห้งๆสวยๆเลยตัวนี้นะครับนี่นะฮะ WF450T-1 นะครับนี่รถดันดินตีนแกะนะครับสวยๆนะครับด้านหลังสวยแบบนี้เลยเนียนๆนะฮะลูกค้าครับนี่นะครับเดี๋ยวเปิดฝั่งเทอร์โบให้ดูด้วยนะครับ ดูทั้งสองฝั่งใกล้ๆนะครับ ครับก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะลูกค้าครับก็มาแห้งสวยดีมากๆทั้งสองฝั่งนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่หล่อๆสวยๆนะฮะคันนี้นะครับ450รุ่น1นะครับ นี่นะฮะงามๆนะครับเดี๋ยวเราดูเกียร์กันหน่อยนะครับในส่วนของเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ torque นะลูกค้าครับนี่อย่างที่บอกเหมือน450รุ่น1ทุกอย่างนะครับนี่เกียร์ torque นะฮะลูกเดียวนี้เลยสภาพเกียร์ก็แห้งๆสวยๆนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับสายเสริงแห้งเนียนดีมากๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันหน่อยลูกค้านะครับ นี่นะครับถัดมาด้านบนนะครับเนี่ยสภาพหน้าตาภายในเนี่ยเหมือนกับรถตัก WA 450 ทุกอย่างเลยนะครับนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับในส่วนของ control ของเขาจะเป็น control เดียวแบบนี้นะลูกค้านี่ขึ้นนะฮะ ลงนะครับแล้วก็ซ้ายขวาของเจ้าคันนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นตัวบิดใบมีดซ้ายขวานะลูกค้านี่นะฮะบิดใบมีดซ้ายขวาแบบนี้นะครับนี่นะฮะก็คือเหมือนกับรถดันดินทุกอย่างเลยนะครับนี่ปรับทิศทางได้แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์นะฮะจะมีทั้งหมด4เกียร์ตามสไตล์เกียร์ torque นะครับนี่เดินหน้า4ถอยหลัง4ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองไล่ไปทีละเกียร์กันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากเดินหน้าก่อนนะนี่นะฮะ1นะครับ ถอยหลัง1นะครับ2 3 4นะครับนี่นะฮะครบนะครับเดี๋ยวเดินหน้าอีกทีนึงไล่เกียร์เดินหน้ากันนะครับนี่1 2 3 4นะครับนี่นะฮะก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับ ลูกค้าครับนี่นะฮะเดี๋ยวลองกดปั๊มนะให้ดูทีหนึ่งนะครับนี่กดตัวนะครับ นี่นะฮะนิ่มๆนุ่มๆนะครับ บอกเลยว่าปั๊มเนี่ยแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันนะครับ สภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของตัว KOMATSU WF 450 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะรถดันดินล้อเหล็กนะครับ KOMATSU WF 450T-1 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะเพราะระบบเกียร์นะครับปั๊มของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ครบนะฮะแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาเนี่ยไม่แพงด้วยตัวนี้นะฮะอยู่ช่วงล้านต้นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะฮะกับตัว KOMATSU WF450T-1 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ